โอเคนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราครูเกริ่นไปเลยว่าปกติเนี่ย วันนี้เราจะต้องเรียนเป็นแบบออนไลน์นะครับ แต่ด้วยที่ครูมีธุระติดธุระนะครับ ก็เลยได้อัดวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รับชมไปไปไปพร้อมๆกันนะครับ ก็วิดีโอนี้วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องของเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูงนะครับ ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการทดลองทำให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการบ้านอยู่ท้ายคาบด้วยนะครับ การบ้านก็จะ เดี๋ยวครูก็จะแสดงตัวอย่างการบ้านให้ดูนะครับ ว่าว่านักเรียนควรจะทำแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับการเรียนการสอนในวันนี้กันเลยครับ อ่าครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมเอ่อหนังสือไว้พร้อมที่จะดูตามที่ครูสอนเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติมีหนังสือแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้หยิบหนังสือมาก็สามารถหยุดวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ไปหยิบหนังสือมาได้เลยนะครับ หนังสือเอ่อเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับเอ่อเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็สำหรับนักเรียนคนไหนเนี่ยถ้าสมมุติดูในหน้าจอมือถือแล้วมันตัวหนังสือมันเล็กแล้วอ่านลำบากนะครับ ก็ให้ดูในหนังสือได้นะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเป็นแบบเดียวกันกับบนหน้าจอนะครับ ก็เปิดเสียงฟังไปด้วย แล้วก็ ดูตัวหนังสือหรือดูรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ ตาม ตามในหนังสือได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เก้าสิบเก้า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก็วันนี้หัวข้อของวันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเขียนโปรแกรมในเว็บสำเร็จรูปเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือการที่เราจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องสร้างลำดับขั้นตอนหรือเขียนโปรแกรมเพิ่มคำสั่งลงไปก่อน ถ้าเราไม่ได้ใส่คำสั่งลงไปเนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็จะไม่ได้ทำงาน แล้วมันเราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ อย่างเช่นสมมุติถ้าเราต้องการที่จะให้คอมพิวเตอร์เนี่ย คิดเลขให้เราบวกเลขให้เรา แต่ถ้าเราไม่ได้สั่งว่าให้คอมเราไม่ได้สั่งขั้นตอนว่าเอาเลขนั้นกับเลขนี้มาบวกกัน เอามาทำอะไรกันเนี่ย มันคอมพิวเตอร์มันก็จะไม่ได้รับรู้ในสิ่งนั้นๆนะครับ มันก็จะ ไม่สามารถทำตามที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ เขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำตามในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราจะต้องเอ่อสร้างลำดับขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ยให้คอมพิวเตอร์ไปก่อนนะครับ ยกตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมี เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูว่าตูอยู่ตรงไหน นี่นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ที่ครูจะมาแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนอีกตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างคือโปรแกรม Scratch อันนั้นเดี๋ยวหลังจากจบ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูก็จะมาแสดงตัวอย่าง Scratch ให้ดูนะครับ แต่น่าจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ไอ้สองตัวอย่างเนี้ยโปรแกรมที่เขาใช้เขียนภาษาลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นภาษาระดับสูงนะครับ จะไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ จะไม่ใช่ภาษาพวกนั้น ภาษาพวกนั้นเนี่ยมันไม่สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีภาษาแยกออกมาเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อันนี้อธิบายไว้เท่านี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอเริ่มเรียนไปก็จะดูเองนะครับว่าภาษามันคือแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีการยกระดับภาษาที่สูงขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมีการเขียนอัลกอริทึมนะครับของโปรแกรม ก็เหมือนที่เคยให้ทำไปในคาบที่แล้วนะครับ ที่ อันนั้นเป็นตัวอย่างของสมมติการใส่ชุด ใส่ชุดลูกเสือ ใส่ชุด ใส่ชุดนักเรียนอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ ก็เป็นการเขียนเป็นขั้นเป็นตอนครับว่าขั้นแรกเนี่ยใส่เสื้อก่อนใส่กางเกงก่อนใส่ถุงเท้าก่อนอะไรอันนี้ก็อยู่ที่ตามที่คนไหนออกแบบมานะครับ ก็คือสรุปก็คือเราสามารถออกแบบได้หลายอย่าง แต่ว่าผลลัพธ์มันก็จะเหมือนกันนะครับ ให้ผลลัพธ์มันออกมาเหมือนกัน แต่ละแต่ละวิธีอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย มีสลับกันบ้าง แต่ถ้าผลลัพธ์มันออกมาเหมือนกัน ก็ถือว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปพบกับ สไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นการแนะนำการใช้งานเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ถัดไปเลยครับอ่าโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นสไลด์ถัดมานะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถดูตามได้นะครับ ก็ในหนังสือก็อยู่หน้าที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็วิธีการจะเข้าสู่เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็ให้เปิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมา หรือไม่ก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ Google ก่อนนะครับ ที่ เอ่อที่ครูเคยสอนเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลนั่นแหละ ก็พิมพ์ไปว่านี่ตัวนี้ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กดใน Google แล้วมันก็จะขึ้นมา มันก็จะอยู่เว็บไซต์แรกๆเลยนะครับ จากนั้น ก็เพื่อความง่ายของนักเรียนนะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเว็บไซต์มันจะเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนก็สามารถเลือกเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยก่อน มันจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยตรงนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์ .org นะครับ ว่าหน้าตาของเว็บไซต์มันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ให้ดูรูปไปก่อนนะครับ ดูรูปในหนังสือ ดูรูปในวิดีโอไปก่อน เดี๋ยวครูจะแสดงตัวอย่างให้ดูใน คอมอีกทีนะครับ ก็ นี่ครับ ก็สามารถเลือกได้ว่า คนที่เข้าใช้งานเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เป็นนักเรียน เป็นนักศึกษาอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ถัดไปนะครับ ก็เปลี่ยนไปที่หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ก็เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีคอร์สต่างๆมากมายให้เราเลือกใช้นะครับ มันจะมี การสอนที่แตกต่างกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไร อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขาเลือกคอร์สที่สอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอเลือกเสร็จปุ๊บ คอร์สที่สองแล้วกดเข้ามา มันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ก็เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำอันไหน เอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยอันไหนก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะเข้าไป โอเคนะครับ โอเคครับพบกับสไลด์ถัดมานะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าตาของเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี แล้วที่จะให้นักเรียนเนี่ยเขียน โปรแกรมละก็สมมติเวลาเข้ามาเลือกข้อหนึ่งอะไรสมมตินักเรียนเลือกข้อหนึ่งเนี่ยเลือกข้อหนึ่งมาปุ๊บ เขาก็จะมีคำสั่งให้นะครับมีคำสั่งให้ มีพื้นที่การใช้งานให้ให้ลากคำสั่งมาใส่เอาคำสั่งนี้มาใส่ตรงนี้มี ตัวอย่างของโจทย์นะครับว่า โจทย์ให้ทำอะไรตัวละครเราอยู่ตรงไหนและเป้าหมายของมันคืออะไรนะครับสามารถอ่านเป้าหมายตรงนี้ได้นะครับ ถ้านักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันก็จะตรงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับก็ไอตัวผึ้งเนี่ยเทอมหนึ่งก็เคยลองทำให้ดูไปแล้วหนึ่งครั้งก็คราวนี้มันก็น่าจะได้ไวมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นคำสั่งที่ ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับก็ถ้าสมมติ นักเรียนเสร็จทำเรียงเรียงเสร็จแล้วเนี่ย ก็พอได้ตามคำสั่งที่ต้องการเนี่ยเสร็จแล้วเอ่อถ้าสมมติมันคือแบบนี้แสดงความยินดีนะครับก็คือโค้ดของอันนั้นหรือโปรแกรมอันนั้นที่นักเรียนเขียนไปเนี่ยมันถูกต้องนะครับแต่ถ้ามันบอกว่ายังไม่ถูกต้องเนี่ยมันนักเรียนก็ต้องกลับไปทำใหม่นะครับเอ่อจนกว่ามันจะถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับให้นักเรียนได้ รู้ก่อนนะครับได้ได้เห็นหน้าตาคร่าวๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะขอสลับจอนะครับไปเข้าโปรแกรมเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ให้ดูเลยนะครับแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับว่ามันมีลักษณะหน้าตาแบบไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปพบกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับก็เข้ามาสู่หน้าของเว็บไซต์ Google แล้วนะครับก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์อย่างที่เคยสอนขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ของ Google นะครับจากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ลงไปใน Google นะครับอย่างที่ครูเคยสอนอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ C O D E จุด O R แล้วก็ G นะครับจากนั้นก็กด enter ไปนะครับ เมื่อกี้ อพอหลังจากเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีนะครับขึ้นมาต่างๆมากมายว่าอ่ามีเว็บไซต์แรกเนี่ยก็คือเว็บไซต์แรกนี่แหละที่เราต้องเข้าแต่เมื่อกี้ในตัวอย่างเขาบอกเข้าเว็บไซต์คอร์สที่สองใช่ไหมครับก็ดูนี่คอร์สสองนะครับ กดคอร์สสองเข้าไป ก็รอมันสักครู่นะครับอ่ะนี่ก็ได้หน้าจอนักเรียนก็น่าจะคุ้นชินละหน้าจอมันจะลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ละ จากนั้นก็ให้ เลื่อนลงมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนภาษาก่อน นะครับนี่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับอาจจะดูยากนิดนึงก็ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลือกมาเป็นภาษาไทย โอเคครับหน้าจอเขาก็จะรีใหม่เป็นภาษาไทยนะครับก็เราก็มาดูกันเลยว่าเออมันมีเนี่ยครับมีเอ่อบทเรียนต่างๆมากมายจากหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้เลยนะครับจะเป็นเขียนกระดาษกราฟเป็นเขาวงกตอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าในตัวอย่างกิเดี๋ยวครูจะแสดงตัวอย่างตัวอย่างก็คือผึ้งนะครับเงื่อนไขที่สิบสาม ก็คือผึ้งเกี่ยวกับเงื่อนไขจากนั้นเวลานักเรียนเลือกหัวข้อได้แล้วว่านักเรียนต้องการที่จะ เอาอันไหนเนี่ยก็มาดูด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะมีเมาส์สามารถชี้ได้ก็ให้นักเรียนคลิกเริ่มจากข้อหนึ่งก่อนนะครับจะได้ จะได้พัฒนาไปเป็นขั้นเป็นตอนถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยข้ามขั้นตอนไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ การเรียนบางทีบางครั้งมันจะงงนะครับ เพราะว่า เราเรียนจากเราไปข้ามไปยากเลยเนี่ยมันจะงงนะครับอ่ะมาดูหน้าจอนี้อย่างในตัวอย่างเลยนะครับหน้าจอนี้ก็จะมีหน้าจอฝั่งนี้ก็คือ โจทย์นะครับแล้วก็การแสดงตัวอย่างมีผึ้งนะครับมีดอกไม้ที่จะต้องทำนำผึ้งเนี่ยไปเก็บน้ำหวานนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอจะซูมหน้าจอให้ โอเคนะ <coughs> จากนั้นก็จะมีคำสั่งเนี่ยกล่องเครื่องมือตรงนี้มีอะไรบ้างครับไปข้างหน้าหันซ้ายหันขวามีคำสั่งให้เก็บน้ำหวานแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งแล้วคำสั่งทำซ้ำนะครับคำสั่งทำซ้ำก็เคยสอนไปแล้วในเทอมที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในการทำงานจากนั้นแล้วก็มีข้างบนนี้ต้องที่ต้องคำนึงก็คือ เราจะสามารถลากไอเนี้ยไปใช้ได้กี่บล็อกไอเนี้ยหนึ่งอันอะคือหนึ่งบล็อกแล้วอันนี้คือคำสั่งเริ่มต้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วหนึ่งบล็อกเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดไปมันก็จะเหลืออีกเจ็ดบล็อกใช่ไหมครับมันมันบอกให้ให้สูงสุดได้แค่แปดบล็อกนะครับแต่ ใช้ไปแล้วหนึ่งก็จะเหลืออีกเจ็ดถูกไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างทำ กันอ่ะจากนั้นพอเรารู้จักส่วนต่างๆของเว็บไซต์มันแล้วเนี่ย เราก็มาดูตรงนี้ คำสั่งของมัน ผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับการเดินไปหนึ่งช่องเนี่ยก็สมมติไปข้างหน้าเนี่ยมันก็คือเดินไปหนึ่งช่องหนึ่งช่องนับเป็นหนึ่งคำสั่งนะครับ อ่า สมมุติ เรามาลองจินตนาการดูก่อนว่าจะทำยังไงให้ผึ้งมันเดินไปถึงดอกไม้เพราะฉะนั้นผึ้งมันเดินไปถึงดอกไม้เนี่ยมันต้องนับผึ้งโดดอยู่นี่ใช่ไหมกระโดดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะกระโดดมาห้าถูกไหมครับเราก็ลองมาดูตัวอย่างในหนังสือเอ่ออยู่ที่ ขอสักครู่นะครับในหนังสือหน้าที่ หนึ่งร้อยสองเลยอันนี้เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสองแล้วดูตามเลยนะครับก็ลองลากตามเขาเลย ทำไมเขาถึงต้อง ใช้คำสั่งทำซ้ำเพราะว่ามันมันกำหนดมาแค่แปดบล็อกแต่ถ้าใช้คำสั่งอันนี้ลากไปแบบนี้ ยังไงมันก็ไม่มีทางสำเร็จมันเกินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเอาคำสั่งทำซ้ำเข้ามานะครับเดี๋ยวครูจะทำตามตัวอย่างเลยนะครับก็อันขั้นแรกนะครับเขาเอาคำสั่งทำซ้ำเข้ามาใส่จากนั้นเขากำหนดให้ทำห้าครั้ง นะครับเพราะเมื่อกี้เรานับกันแล้วว่ามันเดินหน้าไปกี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้วงวงข้างในเนี่ยมันก็ต้องเอาเอ่อเดินไปข้างหน้าเข้ามาใส่นะครับ จากนั้นมันเดินมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่มันควรจะทำก็คือเก็บน้ำหวานนะครับ เก็บน้ำหวาน จากนั้น เอ่อพอมันเก็บน้ำหวานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผึ้งเนี่ยก็หันหน้าไปทางนี้ถูกไหมครับมันยังหันหน้าไปอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองลองมาดูแค่นี้ก่อนว่ามันทำถึงแค่ไหนนะกดเริ่มก่อนอ่ะ อ่ะผึ้งมาละโอเคอ่ะผึ้งเพิ่งกินไปแค่หนึ่งอันมันยังไม่สามารถ เสร็จกระบวนการทำงานได้เพราะว่ามันยังมันต้องกินอีกสามบนข้างในข้างบนอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผึ้งมันหันหน้ามาทางนี้สิ่งที่มันจะทำต่อก็คือมันจะต้องหันขวาถูกไหมครับดูตามหนังสือเลยหน้าหนึ่งร้อยสองก็ต้องเลี้ยวขวาหันขวาครับ จากนั้นก็ต้องเดินไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง เพราะมันหันอยู่นี่ละมันต้องเดินขึ้นไปนะครับจากนั้น ก็ให้นักเรียนดูตามหน้าหนึ่งร้อยสามเลยนะครับหน้าหนึ่งร้อยสามก็ต้องเอาคำสั่งทำซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าจะให้ผึ้งไปเก็บ ขึ้นไปเก็บดอกไม้ทีเดียวเนี่ยบล็อกมันเกินแน่นอนนะครับก็ต้องเอาคำสั่งทำซ้ำเข้ามาตรงนี้ ทำกี่ครั้งก็คือทำสามครั้งเพราะว่าทำไมต้องทำสามครั้งเพราะว่าดอกไม้บนนี้มันมีสามดอกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้มันทำก็คือเก็บน้ำหวานโอเค อ่ะครบแปดบล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาดูเราลองมาแสดงดูว่า ไอ สิ่งที่เราคำสั่งที่เราป้อนเข้ามาต่างๆนานาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเคมาเริ่มกัน โอเคนะครับนี่ก็เสร็จ สิ้นนะครับก็ถ้าพอ เราใช้โปรแกรมนี้เสร็จเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้หน้าหน้าหนึ่งร้อยสามนะครับก็จะขึ้นมานะครับก็ จะเป็นการไขปริศนานะครับทำ เขียนโปรแกรมให้ผึ้งสามารถไปกินน้ำหวานได้ครบนะครับก็จบ เอ่อ จบภายใน หนึ่ง หนึ่งหน้านะครับแต่เดี๋ยวเราให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสี่นะครับเราจะมาดูโค้ดภาษาที่เขาใช้เขียนกันนะครับว่า ว่ามันยากแค่ไหนเพราะว่าไอ้เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่การลากลากคำสั่งลงไปนะครับมาดูโค้ดกันมากดตรงนี้ครับแสดงโค้ด นี่เห็นไหมอันนี้คือโค้ดที่เขาใช้เขียนลงไปเนี่ยทั้งหมดนี้เลย นักเรียนจะสังเกตว่าเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ภาษา มันไม่ใช่ภาษาไทยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันอาจจะคล้ายภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่าไอสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมต่างๆสำหรับพวกนักถ้าสมมติคนไหนเนี่ยอยากเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนไหนอยากเป็น คนเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ภาษานี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวพอนักเรียนโตไปอยู่ในมัธยมเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนเรื่องนี้นะครับนักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นโค้ดต่างๆเดี๋ยว ก็อันนี้ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเป็นการแสดงอยู่ประมาณนี้ครับว่าการใช้งานเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เป็นแบบไหนสำหรับนักเรียนที่มี คอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับส่วนมือถือเนี่ยมันมันจะเป็นบางรุ่นที่สามารถใช้งานได้นะครับก็เหมือนการพิมพ์ Google เอ่อแล้วก็ search คำว่า โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ได้นะครับแต่บางรุ่นครูก็ไม่มั่นใจว่ามันสามารถเปิดได้หรือเปล่าครับก็นักเรียนก็สามารถไปลองดูได้นะครับลองไปทำ แบบฝึกหัดแบบนี้ลองไปทำได้นะครับลองไปฝึกทำได้โอเคนะครับเดี๋ยวหน้าถัดไปเดี๋ยวเราจะไปพบกับ การบ้านนะครับเดี๋ยวครูจะสลับจอไปการบ้านนะครับโอเคนะครับโอเคครับ
อ่าโอเคนะครับมาพบกับการบ้านของวันนี้นะครับ โดยที่การบ้านเนี่ยให้นักเรียนอ่าทำลงในอ่าสมุดกระดาษรายงานหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ ตามที่นักเรียนต้องการนะครับ โดยที่การบ้านของวันนี้เนี่ยก็คือคำสั่งของมันก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาคำสั่งในกล่องเครื่องมือด้านนี้นะครับ เอาไปใส่ในตรงนี้ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเอาเนี่ยว่าเอาอันไหนนะครับ โดยที่ เป้าหมายของมันก็คือเนี่ยครับดูตามตัวอย่างก็คือเอาผึ้งเนี่ยให้เดินไปกินน้ำหวานจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็คำสั่งก็ถือว่าโปรแกรมนั้นก็ถือก็ถือว่าใช้งานได้ถูกต้องนะครับ โดยนักเรียนก็เอาคำศัพท์พวกนี้เลยไปเขียนคำศัพท์เนี่ยที่เห็นเนี่ยไปเขียนลงในช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ นักเรียนก็ลองจินตนาการดูซิว่าจะทำยังไงให้ผึ้งที่อยู่ตรงนี้ไปกินน้ำหวานหมดนะครับ ก็เลือกคำสั่งแล้วก็เอามาเขียนลงในในช่องนะครับ โดยที่เวลานักเรียนทำเป็นการบ้านเนี่ยให้นักเรียนเขียนแค่คำว่าการบ้าน เขียนโจทย์คำชี้แจงนะครับ แล้วจากนั้นก็เขียนด้านนี้เลยนะครับ เขียนตรงนี้เลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวาดรูปนะครับ ไม่ต้องวาดรูป ไม่ต้องไม่ต้องวาดกล่องเครื่องมือนะครับ เขียนตรงนี้บนนี้บนนี้บนนี้แล้วก็ตรงนี้เลย แล้วก็เขียนคำตอบเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งให้ถูกอัลบั้มนะครับ อัลบั้มก็จะเขียนว่า วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่อง โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ อย่าลืมนะครับ เขียนให้ถูก เอ่อ เขียนชื่อให้ถูกต้อง แล้วก็ส่งให้ถูกอัลบั้มด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันในการเรียนการสอนสัปดาห์ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ